มาครับทุกคน วันนี้ป้ายยาครัวจีนพามาบุกเมืองฝอซานมณฑลกวางตุ้ง เจอร้านเบอร์เกอร์ยักษ์เขาให้
พี่เบอร์เกอร์นี่ขายยังไงครับ
138 หยวนครับ จัดไปเลยพี่ โห ขนมปังใหญ่มาก ปิ้งหอมๆก่อนเริ่มประกอบ เนื้อ10 ชิ้นเลยเหรอพี่ ใช่ครับ เนื้อแองกัสเน้นสะอาด โอ้โห เด็กยุค 2000 ทำของดีจริง ย่างเนื้อแผ่นหนาๆโรยเกลือ พริกแล้วหอมฟุ้งเต็มเตา ถึงขั้นตอนประกอบ วางผักกาด มะเขือเทศ ผักกาดฝอย ราดซอส แล้วทำด้วยสับปะรดย่าง ต่อด้วยเนื้อ10 ชั้น ไก่ฉีก 2 ตัว แล้วลูกค้าขอเพิ่มอีก ฮอทดอก 5 ไข่ดาว 6 เบคอน 7 เลยพี่ ได้เลย รวมทั้งหมด 168 หยวน ใจถึงมาก วางทุกอย่างครบ โรยชีสพ่นไฟให้เยิ้มๆ ราดซอส ปิดด้วยขนมปังบน วาดหน้ายิ้มด้วยซอสมะเขือเทศ น่ารักจัด ได้เวลาหั่นแล้ว เหมือนเค้กวันเกิดเลย ชิ้นแรกพ่อขาชิมเอง อร่อยแสงออกปาก หั่นแบ่งพร้อมเสิร์ฟ นี่คือเบอร์เกอร์เค้กยักษ์แห่งฝอซาน ไส้ทะลักสุดๆ ใครมาเที่ยวกวางตุ้งต้องลอง แล้วเพื่อนๆว่าคุ้มไหม คอมเมนต์มาหน่อย